เมื่อเราเพิ่มข้อมูลไปที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ ข้อมูลที่เป็นของ ชื่อลูกค้าทั้ง 3 รายนะคะ ตามโจทย์นะคะ ตัวนี้เลย เราก็จะได้มาแล้วนะคะ เราก็บันทึก เป็นที่เรียบร้อย ESC ออกไปนะคะ กลับมาที่หน้าเมนูหลัก ต่อไปเรามาดูโจทย์ต่อไปนะคะ เราต้องเตรียมฐานข้อมูลที่เป็นสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร อันนี้ง่ายๆเลย 2 เล่มนะคะ2เล่มง่ายๆเลย เราไปที่ระบบเช็คและเงินฝากธนาคารนะคะ เราไปคลิกที่ Workflow เหมือนเดิมค่ะนักเรียน Set up Master File แล้วไปเลือกอันนี้แหละค่ะ ต้องดูดีๆนะคะ เราต้องทำการเพิ่มและแก้ไข บัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ แล้วก็มาเลือก โอเค เราจะมาแก้ไขสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของเรานะคะ เราคลิกเพิ่ม พิมพ์รหัสลงไปนะคะ โจทย์บอกว่าใส่รหัส 001 เลขที่บัญชีตัวนี้ครู copy ตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ ไหนๆก็มาดูแล้วนะคะ copy ปึ๊บ รหัส 001 enter เลขที่บัญชีว่างนะไวมากเลยนะคะ ธนาคารนะคะเขาบอกว่าเป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ สาขาบางขุนเทียนนะคะ ประเภทกระแสรายวันจำไว้นะคะ ค้นหา หาคำว่ากรุงเทพ เจอแล้วนะคะ enter นะคะ แล้วมาเลือกสาขาธนาคาร สาขาบางขุนเทียน enter นะคะ ประเภทบัญชีเราต้องเลือกเป็น current นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไร มันเป็นนี่ค่ะ กระแสรายวันเราเลือกเป็น current นะคะ เราใส่ค่า C วันที่เปิดบัญชีคือวันที่ 010163 25ไม่ใช่ 010163 นะคะจำนวนเงินคงเหลือคือ 76,400 บาท เห็นไหมครูพิมพ์ตัวเลขไปเลยนะคะครูไม่ได้ลบตัวเลขนะคะครูพิมพ์ตัวเลขไปเลยณวันที่ก็คือณวันที่ 010863 นั่นเอง นะคะไปหน้าที่ 2 หน้าที่ 2 ตรงนี้รหัสบัญชี รหัสบัญชี เขาให้ใส่เป็น สมุดรายวันทั่วไปนะคะกรณีเป็นใบนำฝากเนาะ กรณีเป็นใบนำฝาก ตัวนี้รหัสบัญชีต้องเป็นหมวด 1แล้วก็ไปหาเงินฝากกระแสรายวันนะคะ ต่อไป ลงบัญชีใส่ศูนย์และ enter หาสมุดรายวันทั่วไปเจอแล้ว enter นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ให้หาที่สมุดรายวันทั่วไปนะคะถ้าเป็นเช็คจ่ายเช็คจ่ายจะเป็นบัญชีหมวด หนี้สิน เราก็จะมาหาคำว่าเช็คจ่ายนะคะ เช็คจ่ายรอนำเข้าบัญชี นี่เลยเจอแล้วนะคะ enter ต่อไปเช็ครับก็ต้องเป็น เหมือนลูกหนี้เนาะใส่หมวดหนึ่งสินทรัพย์แล้วกัน ก็จะเป็นเช็ครับรอนำฝากนะคะ enter นะคะ ตามโจทย์นี้เลยนะคะ ต่อไปอันนี้เสร็จแล้วแค่นี้เองนะคะนักเรียน แค่นี้เองเรา F10 บันทึกได้เลยนะอ๋อยังไม่ใส่ชื่อ สมุดบัญชีเราต้องพิมพ์บริษัทของเรานะคะ ก็เป็น บริษัท สอน ออนไลน์ จำกัด F10 บันทึกไปนะคะ ต่อไปเราจะพิมพ์บริษัทโทษทีเราจะพิมพ์ธนาคารที่2คือรหัส002นะคะcopy เลขที่บัญชีธนาคารมา copy 002 enter Ctrl V ชื่อสมุดบัญชีบริษัท สอนออนไลน์ จำกัด Enter มาที่ธนาคารเราเลือกธนาคารกรุงเทพนะคะ แต่ว่าประเภทบัญชีสาขาบางขุนเทียนก่อน ประเภทบัญชีเป็น saving ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ วันที่เปิดบัญชีวันเดียวกันเลยค่ะ 0163 ยอดเงินคงเหลือ นะคะ ก็คือ 21,000 บาทนะคะ 21,000 บาท ณวันที่ 010863 แค่นี้เองค่ะ ไปหน้าที่2นะคะ แล้วก็ใส่ตรงนี้เลขที่บัญชี 1 หาออมทรัพย์ค่ะ เจอแล้วออมทรัพย์เงินฝากออมทรัพย์ Enter แล้วก็มาที่ลงบัญชีก็คือสมุดรายวันทั่วไป นะคะ สมุดรายวันทั่วไป เช็คจ่ายเหมือนเดิมค่ะ เช็คจ่ายก็ต้องเป็นหนี้สิน ก็ต้องมาหาเช็คจ่ายรอนำเข้าบัญชีนะคะ ต่อไปเช็ครับเป็นสินทรัพย์นะคะ เช็ครับรอนำเข้าบัญชี รอนำฝากนะคะ Enter แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วกด F10 บันทึก นะคะ ออก นี่เห็นไหมคะ เราก็จะมี รายงานที่เป็นสมุดบัญชีเงินฝาก 2 บัญชีที่เราใช้ในการดำเนินงาน เนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ ออกนะคะ